ดีแล้วโดราเอมอน สิ่งใดๆที่คิดจะทำทำได้ตามที่ใจต้องการอยากจะได้สิ่งไหนเมื่อไรก็สมหวังทุกอย่างถูกประการ อยากจะไปให้เหมือนดังใจลอยลงไปบนฟ้าสักวันอยากไปอยู่บนนั้นฉันคงเห็นว่าโลกกว้างใหญ่เท่าไร ท้องฟ้าสวยงามอยากจะบินขึ้นไป ได้ ใช้ไฟฟ้าคอปเตอร์ไม่ไผ่สิ มามามา น่ารักทุกวันทุกเวลาโดเร มอน หากว่าเราเดือดร้อนอะไรเธอก็มาแก้ไขได้ทันอุปกรณ์ช่วยเหลือข้างในกระเป๋าที่วิเศษมีมากมาย หยิบออกมาแก้ไขเหตุการณ์ทำให้มันกลับกลายเป็นดีอยู่กับเธออย่างนี้คอยรู้ว่าฉันอบอุ่นหัวใจ ฉันขอหวนคืนกลับไปเมื่อวานได้ใช้ข้างทางไม่ชิงสิ มามามา น่ารักทุกวันทุกเวลาโดเร มอน อยากจะไปที่ไหนเมื่อไรเราก็ไปกันได้ทันทีก็ประตูอันนี้นี่พาฉันและเธอไปด้วยกัน อยากจะไปประเทศอะไรเรานึกไว้ในใจเราเองเปิดประตู ก็เห็นภาพที่นึกที่ฝันเป็นอย่างต้องการ ดวงดาวแสนไกลอยากจะไปหาจัง ได้ ใช้ประตูวิเศษสิ มามามา น่ารักทุกวันทุกเวลาโดเรม่อน อังอังอังโตเตโมไดสุกิโดเรม่อน
Anniversary We Love โดราเอมอน
ขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์ประเทศไทยปี สองพันสิบ ด้วยนะคะ
โอ้อลังการมากนะครับไม่ว่าจะเป็น prop นะท่าเต้นเสื้อผ้ารวมไปถึงต่างๆ ด้วยที่เราบอกไปว่ามีกติกาทั้ง สี่ ข้อนะครับ และนี่ก็คือทีมแชมป์นะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศไทยปี สองพันสิบ นะครับสำหรับการประกวด โดราเอมอน Singing and Dancing Contest นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องเราต้องมาขอสัมภาษณ์เขาเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะคะถึงความรู้สึกของการเป็นแชมป์ณวันนั้นที่ได้ประกวดแล้วชนะเลิศรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็พวกเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นแชมป์ ก็พวกเราก็แบบทำเต็มที่ที่สุดแล้วที่ได้เป็นแชมป์ในวันนั้นก็ ตื่นเต้นมากที่ได้เป็นแชมป์
ครับผมและสำหรับอาพี่จูนถามไปแล้วนั้นพี่กายถามบ้างละกันสำหรับน้องๆในฐานะที่เป็นแชมป์ปีที่แล้วนะครับมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเข้ารอบไปชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ทั้ง
ค่ะ
ห้า ทีม อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆทั้ง ห้า ทีมบ้างครับ
ค่ะก็สู้ๆนะคะ พวกพี่ก็อยากให้น้องๆ เต้นให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดนะคะ พวกพี่ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์ประเทศไทยปี สองพันสิบ ด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วตอนนี้ค่ะพี่จูรู้สึกหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักตลอดเลย